นี่ ถ้าไม่มีเงินก็อย่ามาเกะกะหน้าร้านฉัน ไปสิ ฉันจะขายของ ไป นี่พ่อ คนสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้นะ ต้องจับตาดูให้ดีๆรู้ไหม
คนเราทำความผิดก็ไม่กล้าสู้หน้าแบบนี้ละค่ะ
เรื่องจริงมันเป็นยังไงจ๊ะป้าวง
ก็
เอ๊ะคุณบัวคะ ไม่เชื่อที่หวานพูดหรือไงคะ
แต่เราก็ไม่ควรฟังความข้างเดียวไม่ใช่หรอคะ
นั่นเด็กเรื่องราวเป็นไงครับวงฮะ
คือป้าก็ไม่เห็นนะคะ เพราะว่าต้องทำงานในครัวนะคะ
โอ้โหป้าทำงานในครัวจนตาบวมเลยเนาะ อ้าว คุณทรงเผ่ามาแล้วนี่คะ
อ่ะเลย ตัวมา
ไก่ทอด100ค่ะ
ไว้ก่อนนะเดี๋ยว ตักน้ำจิ้มให้
วันนี้เปียร์แชร์ไหม
เปียร์สิป้า50จะอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย ไก่ให้ตังค์ยัง ซื้อไก่อ่ะ
เฮ้ย ยังไม่ให้เลยป้าไปแล้วเหรอ
เร็วสิเร็ว
ตายแล้วเฮ้ยขโมย ขโมยแล้ว
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยไปจับให้หน่อยเร็วเฮ้ยขโมยจับให้หน่อย
ขโมย
ไปแล้ว
เร็วเร็ว
มันขโมยไก่ฉัน
ไปตามไปเลย วันนี้จับให้ได้เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยจับให้ได้นะ
เจ้าป่าเจ้าขาแต่อยากกินไก่ทอดจะลอยอะทำไงดีอะ
เฮ้ย
นี่พวกเราอยู่นี่อยู่นี่
นี่ไงนี่ไงเร็วเร็ว
อยู่นี่
เมื่อเช้ามันไปด้อมด้อมมองๆอยู่ที่หน้าร้านฉัน
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
นั่นนะใจเย็นได้แต่คุณหวาน
หวานไม่ได้แกล้งนะคะคุณพ่อ เด็กคนนั้นหัวดื้อจะตายไปสอนดีๆเอาหนังสือวางบนหัวง่ายๆแบบเดิมๆคุณพ่อคิดเหรอคะว่าจะได้ผลน่ะ
แต่ผมก็เห็นว่า ไม่น่าที่จะไปฝึกเดินอะไรกันมากมายขนาดนั้นเลยนี่ครับ นี่ หวานผมไม่ได้เลี้ยงเด็กคนนี้มาประกวดนางงามนะครับ
หวานหวังดีแท้ๆแต่คุณกลับคิดว่าหวานเจตนาจะแกล้งเด็กคนนี้อย่างนั้นเหรอคะ
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ
แต่ใจคุณคิด ก็ดีค่ะ ถ้าเด็กคนนั้นวิเศษนะ ต่อไปอ่ะหวานจะไม่แตะจะไม่ยุ่ง เชิญเอาอกเอาใจกันให้เต็มที่เถอะนะคะ
คุณหวาน
ให้เผาเดี๋ยวโดนจะตามตัวไหนวะฮะ
ครับ
คุณพ่อบอกให้คุณทรงเผ่าตามเธอไปหน่อยค่ะ
เฮ้ยเขาฟังฉันรู้เรื่องน่ะ
ค่ะ
มันวิ่งเร็วยังไงจรวดเลย
น้องที่อยู่บ้านหลังใหญ่ๆในซอยฝั่งนู้นใช่ไหม
ปา
หนีเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ปา ไม่ได้หนี
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่ไง
ตีให้
ตำรวจแล้ว ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
ถ้าเราตกใจตายขึ้นมานายว่าไง
โอ้เธอไม่ขวัญอ่อนขนาดนั้นหรอก
ก็ไม่แน่นะนายเฮ้ที่หลังนายเล่นแบบนี้นะเนี่ยหัวใจเราจะอยู่เต้เลย
ถามจริงนะ ไม่ได้ขโมยของเขาแน่นะ
นะเราไม่ใช่หมาล่านะไม่ขี้ร้ายขี้ชออ่ะ เราบอกแล้วนะว่าไอ้พวกนะมาจะย่าสายมือเราแล้วมันก็วิ่งไล่เรานี่ถ้าไม่มีนายสาวะนะเราถูกพวกมาตีอย่าตายเรา
อย่าใช้คำว่าตีนนะมัน ไม่ค่อยดีอ่ะ ก็จำไว้เป็นบทเรียนแล้วกันนะที่หน้าที่หลังเนี่ยอย่าออกมาจากบ้านโดยลำพังอีกมันอันตรายรู้ไหม น้องครับเก็บตังค์เลยครับ
นายสาวะ ถ้าไงถือได้เงินอ่ะ
อ้าว ไม่มีเงินติดตัวเลยเหรอ
เราไม่เคยช้าหรอกอยู่บ้านนะเวลาอยากได้อะไรนะเขาเอาขอป่าไปแลก ไอ้รถที่มาขับขึ้นมาบอดอยอ่ะ นี่เขาเล่าอย่างนี้ หมูแลกไข่ หน่อไม้แลกไข่ น้ำผึ้งแลกไข่หมู แลกไข่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นี่แล้วพ่อนะมีเงินเยอะเลยมีเงินแล้วก็พ่อเอาฝาไว้ใส่หายแล้วก็ฝาเดียวไว้แต่ไม่รู้ว่าฝาไว้ที่ไหนอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
65 บาท
อ่ะไม่ต้องครับ อย่างนี้แล้วกันนี่ อ่ะ ฉันให้ไว้ติดตัวแล้วกัน
ไม่เอาหรอก
ไอ้ทำไมอ่ะอย่างน้อยเนี่ยนะก็เป็นค่าแท็กซี่ได้หรือไม่ก็เอาไว้โทรศัพท์
ไม่เอาเราไม่รักขอใครหรอกแล้วก็เราไม่อยากเป็นหนี้บูคูกัน
ฉันให้ด้วยความเต็มใจถือว่าไม่เป็นหนี้บุญคุณกันแล้วกัน อ่ะ ถ้าเกิดไม่มีตังค์นะก็ ยืมไฟฟ้าลั่นก่อนแล้วกัน
ไอหมาล่ามันมีงอด้วยเหรอ
ก็ฉันเห็นว่ามีนะก็ถ้างั้นเนี่ยมันก็จะนั่งรถมากรุงเทพได้ไงอ่ะ
คุณเผ่าคะ เบียร์ได้แล้วค่ะ